นี่เหลาเลครับเนี่ย
ต่อไปจะเหลาทะเล
มา ลองเหลาเล
อืม
น้ำตาลบอก
อย่างเงี้ย
เอาอะไรอีกไหม
มันมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับความอร่อยพี่สมศักดิ์
นี่ไงจากครอบครัวไง สาวๆเยอะเลยสาวๆแต่ว่าสาวๆ
สาวเยอะมาก
ไม่ได้ให้กำลังใจทั้งนั้นเลย
สาวมากเลยพี่
เฮ้ยลงช่องผมนะเนี้ยไม่ลงช่องพี่ศักดิ์นะลงช่องผมเอง
ไข่ไม่มีโอ้ยเงียบไข่
นี่ไง ครอบครัวเรา สุดยอด
ก็ไข่แจ้กับดอกไข่ เป็นแบบนี้
พรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันนึงเหรอครับ
ครับ
นี่ไง ไหนๆก็เอามาเนาะเครื่องครัว
แล้วมันลูกเล็กๆน่ารักไง
สนใจติดต่อได้ที่ช่อง YouTube เลยนะพี่
ตำเองกินเองแซ่บเอง
เข้าไปติดตามกดสับตะไคร้ด้วยนะ
หรือจะเอากระทะแต่ต้องไปเทน้ำออกก่อน
อืมเอา
ปลาร้า
ทำเหลา
ไม่ใช่ปลาร้าของอะไรเนี่ยอร่อยเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
นัวเลย
ขายส้มตำขนาดนี้มันจะไม่อร่อยได้ยังไง
กระเด็น
แม่ทำแม่ทำ
ตังหมดยัง
สุดเลย
ฮะหมดแล้วพี่
อันนี้ใหม่นะโอ้ย
ใหม่ครับ
เต็มเลยบอกหมดเลย
นี่เหลาเลนะเหลาเลนะ
เหลาเลเหลาเล
นี่ผักอยู่
เชื่อเพราะว่า
เป็นไง
แมวอ่ะ
ต้องชิมก่อน
จริง
หมันไก่เนี่ยสุด
เสร็จยังครับเครื่องเสร็จยังเครื่องเสร็จยังครับ
จะไม่ได้ได้ยังไง
ดู
จริงไหม
เหลาเลเหลาเล
TikTok
ผมลงยูทูบเบอร์เอ้ยลงยูทูบผมด้วย
ไปแล้ว
เหลาเลของ
กินไม่ได้
พี่ศักดิ์
อันนี้ก็พี่ยามาที่หลังพี่ยาอดกินแล้วจานเนี้ยน้องเขาใส่หมูยอเรียบร้อยแล้ว
ไก่ยอไก่ยอ
ไก่
อ๋อไก่ยอก็กินได้นะ
มันเลย
ไก่ยอไก่ยอ
ยำเด็กกินอย่าน้อย
เหลารวมเหลารวม
หวานนำหวานตาม
อะไร
เดี๋ยวไปเอาเทใส่จานอีกอันนึงได้ไหม
เรารอไปกินเหลานะรอไปกินเหลา ขออนุญาตใช้มือ
อร่อยจริง นี่แหละใช้มือนี่แหละครับอร่อยสุดแล้ว
ผมมีคนถ่ายทำด้วยครับ
อันนี้ช่องของ
ใช่ใช่
ลุงเค
ใช่ใช่ ผมติดตามประมาณล้านกว่าแล้ว คอมเมนต์ประมาณล้านกว่าคนแล้วอ่ะด่านะ
ด่า เรียกยอด
เหลารวม
นี่ต้มมาวันหนึ่งนะ
โอ้ยแต่ของกินคนชอบดูนะ
อืม
คนชอบดูจริง
ไปตรงนู้นได้เลย
ๆอ่ะ
มันไม่รู้ว่าต้องแบบนี้ ให้มันเป็นตองๆไง
โอ้
โอ้เป็นไง
โอ้
มันก็ไม่ได้
จานนี้100
ร้อยเดียวพอนะโอ้โห
ที่เหลือเชฟขาดทุน
ร้อยเดียวถือว่าถูกมากเลย
ที่เหลือเชฟขาดทุน
โอเคดูหน้าเชฟหน่อยแหมสุดยอด
อ่ะชิมชิม
เยี่ยมเลย
ชิมกุ้งเลย
มันมีอย่างเบียร์ที่